ด้วยค่ะ
ดาลา คณิต
ร้อยนะโอ้เจ๊งนะไอ้ที่ปสอง
เหรอ
อืมไอ้เหี้ย
แม่ต้องทำใหม่สิ
อืม
คณิตที่ครูกดบันทึกเฮ้ยครูกดบันทึกแล้วแหละแต่ครูยังไม่รู้เข้าไปไหนว่ะสงสัยต่อจากเมื่อกี้เปล่ารู้
กดแล้วเหรอ
เออครูกดไปแล้ว
กดไปก็ต้องต่อจากอันเมื่อกี้นะ
นะ
ถ้าต่อเมื่อกี้มันจะลำบาก
เออ
ไม่ต่อเลยนี่ไง
เนี่ย
เริ่มใหม่
โอ้
หรือเปล่า
เออเริ่มใหม่ดีอย่างนี้ นะ มีคณิตอะไรนะ คณิตวิทย์ และอะไรลูก
ภาษาไทยกับดนตรีค่ะ
วิทย์ภาษาไทยแล้วก็คัดลายมือแล้วก็ดน
โอเค
เอาเลยเอาเลย
นักเรียนก็นะครับทำได้เลยนะครับ
ถามได้เลย
มีอะไรที่ยังไม่เข้าใจอะไรก็
เออ ถามเลยนะนักเรียนถามคุณครูเลยโอ้ยมาแล้ว
ถามนะครับ
เล่นน้ำทะเลอีกแล้วมินมี่ เล่นน้ำทะเลอีกแล้วโอ้โห ไหนว่ายน้ำไปดูหน่อยสิ ชวนพิษจับพิษกดน้ำเลยลูก โอ้ลงชายหาดด้วยโอ้ย ระวังหนีแม่กระพุนระวัง เออก็ใจเล่น นักเรียนถามคุณครูด้วยนักเรียน อันไหนทำไม่ได้มีไหมลูกโอ้ยลมแรงมากเลยนะพี่เอมินมี่โอ้ยริมทะเลที่ไหนเนี่ยชะอำหรือชะอม เร็วทำงานไปลูก ฟังเพลงไหมฟังเพลงไหมเมื่อกี้ป.6 ก็ฟังเพลงไป4เพลง คิดพิมพ์ก็ไม่ได้เปิด
บอกเปิดไฟตรงไหน บอกนู่นนะเปิดตรงโน้น อ๋อบอกเปิดตรงนี้ไงกู ภูมิใจ อ่ะ โอเคนะครับทำไปเรื่อยๆนะฮะทำไปเรื่อยๆ มีอะไรที่ไม่เข้าใจนะครับก็ถาม
ถามคุณครูได้เลยนะครับ
นะครับ ถามได้เลยนะครับเปิดให้ดูนะครับแต่ครูก็ไม่มีหนังสือที่จะสอนนักเรียนอยู่ดีแหละครับนะฮะ
อย่าถามเลขนะ
ถามคณิต
ถามเลขว่า
ครูก็ไม่มีหนังสือให้นักเรียนดูอยู่ดีแหละครับนะฮะ
เดี๋ยวครูก็จะวิ่งไปถามครูพิมพ์ให้
โอเคนะครับ
มีใครถามเลขไหม
ดังนั้นนักเรียนก็ ใครที่จะถามอะไรก็ถามมาก่อนได้นะครับเกี่ยวกับภาษาไทยอะไรเงี้ยเดี๋ยวครูจะออนไลน์สดนะครับในการ
เดี๋ยว
ที่จะสอบถาม เกี่ยวกับ ในเรื่องของ งานที่นักเรียนทำในแต่ละวิชานะครับที่นักเรียน ทำไม่ได้นะครับ หรือยังไม่เข้าใจขัดข้องนิดหน่อยนะครับในการที่จะ ทำงานนะฮะ ใครเขาไปปิดกล้องเราหายไปจากในจอเนี่ย เฮ้ย โอเคนะครับลูก เฮ้ย โอเคนะครับ ทำไมรูปเรามาอยู่อย่างนี้ เอามาแล้ว รูปคุณครูมาแล้วนะครับสองคน นะครับใครที่ไม่เข้าใจอะไร นะฮะถามได้นะครับถามได้ ถ้าไม่เข้าใจหนักเลยอย่างเงี้ย หรือว่า
เข้าไป 28แล้วเหรอ
น่าจะออกกันไปเกือบหมดแล้วครับนะ
อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันวิสาขบูชานะครับ
พรุ่งนี้หยุดนะครับนักเรียนพรุ่งนี้หยุดนะครับนะ
และพรุ่งนี้อย่าลืมดูนะครับจันทรุปราคาเวลาประมาณ 16:38 น.ถึงเวลาประมาณ 19 นาฬิกานะฮะเห็นเป็นบางส่วนทั่วประเทศนะครับในวันพรุ่งนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นเงาของโลกไปบางดวงจันทร์นะครับไปดูให้ดีนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ หาชมยากนะฮะ และพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยนะครับสำคัญอย่างไรก็คือเป็นวัน ที่พระพุทธเจ้าทรง ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานซึ่งเป็นวันเดียวกันแต่คนละปีต่างปีต่างวาระกันนะนักเรียนนะฮะ ซึ่งวันมันตรงกันพอดีนักเรียน ประสูติก็วันนี้แต่เป็นคนละปีกัน นะตรัสรู้ก็วันนี้แต่คนละปีกันแล้วก็ปรินิพพานก็วันนี้เหมือนกันนะ อันนี้นักเรียนอยากจะได้ประวัติอะไรมากมายกว่านี้นักเรียนไปเปิดดูใน YouTube โอ้ ไหนๆใช้โทรศัพท์ใช้มันคุ้มใช้ คอมพิวเตอร์ใช้มันคุ้มนักเรียนไหนๆจะเปลืองไฟแล้วนะครับได้ความรู้ด้วยดีกว่าไปเล่นเกมดีกว่าไปแชทอะไรกันเนี่ยนะฮะแต่พลิกกดน้ำเลยนะหมดเรื่องหมดราวไปซะ นะครับ พรุ่งนี้นะถ้าหากนักเรียนก็ ในฐานะที่เราเป็น พุทธศาสนิกชนนะครับนักเรียนก็ ควรที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเรานะโดยการไปใส่บาตรทำบุญฟังเทศน์หรือว่าจะไปเวียนเทียนแต่ยังไงกันนะก็แล้วแต่นักเรียนก็ต้อง เรื่องของ การ ห่างกันเข้าไว้นะครับ ระยะรักษาระยะห่างการอย่าตกนะครับสวมแมสนะเตรียม เจลแอลกอฮอล์ไปล้างมือด้วยและอย่าไปอยู่ในที่ที่คนแออัดหนาแน่นนะฮะก็ระมัดระวังแล้วกัน นะอันนี้เราป้องกันได้ มันไม่ได้ติดถึงกับง่ายๆขนาดที่ติดไปรวมแล้วติดไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ เราป้องกันได้ครับนักเรียน นะฮะเราอย่าประมาทก็แล้วกัน นะกลับถึงบ้านก็ล้างมือล้างเท้า นะอาบน้ำซะนะเราได้สะอาดขึ้น
มาอีกหนึ่ง
มีเพิ่มแน่
เพิ่ม
นะครับ ใครมีอะไรสงสัยถามเลยนะนักเรียนไม่เป็นไร ถามไปเลยถามได้เลย แล้วเดี๋ยวว่าโรงเรียนเราพรุ่งนี้บอกแล้วว่าโรงเรียนเราจะปิดเราจะเปิดอีกครั้งในวัน พฤหัสที่27นะฮะ28นะครับวันจะพฤหัสและวันศุกร์นะครับ เดี๋ยวพอสัปดาห์หน้าวันอังคารก็จะขึ้นเดือนใหม่แล้วนะครับ มีอะไรถามเลยนักเรียนอันไหนครูช่วยได้ครูก็จะช่วยนะครับช่วยไม่ได้ครูก็จะช่วยเหมือนกัน นะฮะ โดยช่วยวิ่งไปถามคุณครูประจำวิชานักเรียนนะครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่พี่เล่น
ไม่ถึง7 นาที ฟังแล้วเดี๋ยวปัญหาเกิดเยอะวุ่นวาย
เอาทำไปเรื่อยๆนักเรียน ไม่เข้าใจขัดข้องตรงไหนก็ถามเลยนะนักเรียนนะ
กี่นาทีนะเราจะกี่นาทีเนี่ย10 นาที ไม่รู้ ใครจะอยู่ใครจะพูดถึง50 นาทีได้
บ้าแล้ว เด็กทำการบ้าน มาจากเด็กเขาถาม
เออ
ด่ากันไปแล้ว
ปิดกล้องนี้หมดเลยอะ ปิดกล้องนี้หมดเลย เด็กอะ เอาแค่นี้8 นาที ไม่รู้อยู่ในไหนด้วยเนี่ย